สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ SnowSecret Channel นะคะ แล้วกลับมาอีกครั้งกับเกม The Balled of Akemi นะคะ บอกจะเลิกไปประมาณ 10 รอบ <laughs> แล้วก็ไม่เลิกสักที เมื่อกี้เวลาอยู่ห้องนี้ใช่ไหมคะ ที่เข้าไปแล้วว่าตาย เราต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยค่ะ ต้องแบบเก็บ ไปหาอะไรอย่างเก็บมาใช้ ฟันในตัวผีแน่ๆเลย มั้งนะ จากการคาดเดาก็ใช้ออร่า แล้วไม่มีลูกกระสุนอะไรอย่างงี้เหรอทำไมในลูกกระสุน แล้วว่าเข้าห้องนั้นแหละค่ะ แต่ว่าต้องแบบหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า ตรงนี้มีระบุหน่อยสักรอบไหมลูก หรือว่าห้องนี้ไปเลยวะ เปิดไม่ออก เฮ้ยมาอีกแล้ว ตัวอะไรวะ อ้าว ต้องกดอย่างนี้นี่เองเนาะ เฮ้ย ทำไมภาพมันมืดขึ้นน่ะ เปิดไม่ออก เข้าไปแล้วก็ ปิด <laughs> หน้าจอ ปิด มองไม่เห็นเลยเลย ฉันมองไม่เห็นเลย ดูมองไม่เห็นเหมือนกันแหละ ตรงไป มีอะไรให้บอกทางไหมไม่ใช่แบบว่าเดินติดอยู่อะไรเงี้ย ให้ไปไหนอ่ะ จริงไงโทรศัพท์ก็มีไปไม่ยอมมาใช้วะ อย่านะเว้ย เมียผมมานะเว้ย มีทีกูกรี๊ดก่อนเลยนะเว้ย บอกทางกูนิดนึงสิคะไปไหนวะ มืดไปหมดเลยมองเลยไม่เห็นเลยอ่ะ หรือว่าใครเห็นบ้าง มีใครเห็นอะไรบ้างไหมคะ เฮ้ย หลงทางเว้ย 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 ใช่ บอกตรงว่าตัวหลงทาง ไม่มีกระสุน หลงทาง ไปช โว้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  โอเคค่ะ นี่เราหลงทางเต็มสูบแล้วนะคะ ทางออกอยู่ไหนวะ นี่เดี๋ยวเดินไปสุด ตัวของต้องติดใช่ไหมคะ ไม่ติดมุมใช่ไหม งั้นเดินไปก่อนแล้วกัน หรือเปล่าวะ ต้องติดมุมดีเนาะ เนาะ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  นี่เสียงแมวร้องต้องใจแมวบ้านเราเนี่ยค่ะ มันร้องจะออก เฮ้ย โอ้โห หนึ่งอะค่ะ เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย ที่มัน ฉันรู้จัก นี่เป็นบ้านของเอบิโกะจัง แต่ว่าทำไมมาที่นี่ นั่นสิ ทำไมล่ะ หาที่เซฟด่วน เปิดไม่ได้ เนี่ย นี่เป็นห้องของเอบิโกะจัง เอบิโกะจังอยู่ไหม เงียบ แม่ง ตัวนี้อะไรเนี่ย ประตูล็อก อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย กูปิดก่อนแหละ นี่มันภาพจากตอนมัธยมต้นนี่ ฮะ เมื่อกี้ไม่เขียนอะไรนะ Far left person second person from net อะไรมันคืออะไรอ่ะ ยูนี่คือยูตาคุงจาก เป็นเพื่อนบ้านแถวนี้คนแรกนะคะ เป็นคนที่หล่อแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ แล้วก็แบบแอบ popular ในหมู่สาวๆเล็กน้อย นั่นคือฉันเอง นี่ชื่อชิมเกมิจัง 3 ปีที่แล้ว เธอได้จากไปหรือเปล่าวะแอน เธอได้หายตัวไปฉันไม่รู้หายไปไหน เหนื่อยที่คนที่4นะคะ คนน่ากลัวเลยโอเค หาที่ save ด่วน ประตูล็อก เฮ้ยเจอแล้ว โอ้โห ขอ save ก่อน ขอ save ก่อน หยุด อย่าขยับ ต้องลากอะไรมาใช่ไหม ลากอะไร เฮ้ย รอบนี้แบบเล่นได้นานนะเว้ย เว้ยเฮ้ย ชาดำ เฮ้ย ประตูล็อก แม่งน่ากลัวแล้วว่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องมีประเด็นแน่เลยห้องนี้ นั่น หรือไม่เขามีคนอยู่ข้างในนะคะเมื่อกี้ ใครก็ไม่รู้ ไม่อยากไปอ่ะ ไม่เอา ไม่อยากเล่นแล้ว ลากเก้าอี้มาสิลูก ลากเก้าอี้มาได้ไหม กี่นาทีละคะอันนี้ เป็นเวลา8 นาทีนะคะ แล้วขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะคะ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บาย